โอเคครับวันนี้พบกับช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะวันนี้ลูกค้าเอา ชามมาเปลี่ยน ไม่ใช่ ใส่ชามเราไปแต่เม็ดแตก แล้วมาดูเม็ดว่าเม็ด มันแตกเกิดจากสาเหตุอะไรก็เป็นการขับฟู้ดขับแก๊ปมาใช้ ระยะทางที่นานแล้วก็บิดเนาะบิดตลอดไม่ได้พักแล้วก็มาดูว่า เม็ดสาเหตุเม็ดแตกเป็นไงมาดูใกล้ๆเลย อันเนี้ยเราจะลบคมเพื่อไม่ให้มันกินเม็ดถูกป่ะ ปล่อยให้เม็ดมันพอเม็ดแต่งชามแต่งมันขึ้นสูง มันจะเป็นโดนจิกตัวนี้ฝาประกบเราทำลบคม นะ พอลบคมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะดูสาเหตุง่ายๆเลยเม็ดแตกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเงี้ยแต่2เม็ดนี้ใช้ได้นี่เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเหลี่ยมกินด้านเดียวกินด้านเดียวนะดูดิมันจะกินด้านเดียว อันนี้คือบอกเลยว่า เม็ดจิกเนี่ยเม็ดมันจะจิกตรงเนี้ยนิดเดียวด้านเดียว นี่ เนี่ยมันจะจิกอย่างเงี้ยด้านเดียว ถ้า มัน จิกหลายๆที่แสดงว่าปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้า เจอชามเก๊อะชามเทียมอะของเทียมหมดเลย เพราะว่าเม็ดมันแตกลูกค้าเลย เปลี่ยนเร่งด่วนเนาะ เลยรถต้องใช้งานอะ แล้วก็ดูชามเทียมเนาะโห สกปรกบอกเลย มาดูกันเลยเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าชามแบบของก๊อปอะเป็นยังไงหนึ่งเลยรหัสตรงเนี้ยของศูนย์จะไม่มีตรงนี้เลย ร้อนนะเนี่ยนี่เป็นของอะไรไม่รู้อะสปีดอะไรเนี่ยมันจะไม่มีอย่างนี้เลย แล้วเนื้อคุณภาพเหล็กคุณภาพอลูมิเนียมอะ จะแตกต่างมากการหล่ออะ อันนี้นี่ดูการหล่ออันนี้ของแท้ จะมีรหัส K เนี่ยพวก 36A เงี้ย 36A ใบพัดอันนี้ของผมของแท้นะ จะเป็น 35A อย่างเงี้ยชุดเนี้ยจะเป็นของแท้หมด แล้วก็จะมีรหัสไอ้พวก FCC อ่ะของแท้แต่เนี้ยจะไม่มีอะไรเลยดูดีๆไม่มีอะไรเลยปล่อยโล่ง จะมีแค่แบรนด์อะไรนี่แหละมันเป็นของหล่อนะแล้วดูการบูทดูง่ายดิ ขึ้นสนิมง่าย ขึ้นสนิมง่าย กะอันเนี้ยใช้งานเกือบปี ยังไม่เป็นสนิมเลย อันเนี้ยเพิ่งใช้มากี่เดือนครับประมาณกี่เดือนเดือนนึงเป็นสนิมละ โอเค แล้วก็บูท ของเก๊ก็จะเป็นสนิมง่าย อันตรายที่สุดก็คือข้อเหวี่ยงมันจะติด มันก็จะเป็นแบบเอาออกไม่ได้เอาชามออกไม่ได้แล้วก็จะไม่มีตัวกัดน้ำมันเห็นปะ ตัวกัดน้ำมันคือจะมี3ขีดอ่ะ มันจะไม่กัดน้ำมันออกทำให้เป็นสนิม ตัวนี้คือหนึ่งตัวเลยที่ สำคัญมากบูทแล้วก็ชาม พอมันเป็นสนิมเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้โคตรเป็นสนิมเลยพอมันเป็นสนิมปุ๊บข้อเหวี่ยงเราอ่ะ มันเวลาเรา แบบ service ครั้งต่อไปเงี้ยมันเอาออกยากแล้ว ใส่ก็ยาก มันอาจจะแบบต้องเอากระดาษทรายหรือหนักๆก็คือต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงอ่ะ แนะนำใช้ของแท้ดีกว่าบอกเลยจบ แล้วก็เม็ดอันนี้ถามว่าเม็ดไม่ได้ fix นะว่าแท้เทียมยังไงใช้ได้หมดอย่างเงี้ยใช้ได้ เพราะว่า เนื้อเขาก็ให้เยอะแต่ว่าอาจจะหน่วงพ้นหนักเกินโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราอ่ะอันนี้ดีกว่ามาพูดอันนี้ต่อหลังเต่า นี่ของเทียมเนาะของเก๊อะ พูดง่ายๆของเทียมก็คือเทียมจริงๆคุณภาพของแท้จะอยู่ทางนี้อันนี้ของเทียมอยู่อย่างนี้ ดูรอยก็จะจับต่างกันแล้วตรงเนี้ยเห็นไหม มันแบบเนื้องานต่างกันแล้วก็สีต่างกัน ถามว่าคุณภาพต่างกันไหม ก็น่าจะต่างนะของแท้มันก็คือแท้ และของเทียมก็ใช้ชั่วคราวเนาะตรงนี้ยังก็แตกต่างแล้วอะ เรื่องการ กินเม็ดก็ยัง มันเป็นชามเดิมไงมันไม่เหมือนชามพวกนี้พอเราไปชาม modify มาแต่งมาเพื่อขึ้นสุด ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันยัง ชั่วคราวอ่ะไม่ได้ค่อยยั่งยืนถาวรถามว่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับพวกบูทเท่ากับชามโอเค แล้วก็มาดู ใส่วันนี้ก็จะมาไล่เม็ดสัก 10-12 แล้วกัน น้ำหนักเยอะด้วย ประมาณสัก100โอ้โห120เลยเหรอโอเค120โอเคได้ จะได้10-12ได้อยู่โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยเติมนะตรงบูทอะที่สำคัญเลย นี่ ตรงนี้นี่ ตรงนี้กะเขาจะหล่อแบบชุบแข็งอะมันจะชุบแข็งบูทมาแต่เนี้ย เหมือนจะ กระจอกกระจอกมันแบบเป็นหล่อธรรมดานะเหล็กหล่อธรรมดาเนี่ยเพราะมันทำให้เกิดสนิมง่ายแต่ดูดิอันนี้ใช้งานมาเกือบปีอะยังไม่เป็นสนิมเลยนี่เกือบอันนี้เกือบเดือนประมาณเดือนนะตีให้เลยนี่ยังไม่เป็นสนิมนะ ดูด้านสองข้างเห็นไหมต่างกันเลยถ้าใครเจออย่างเงี้ยบอกเลยรีบเปลี่ยน ให้รีบเปลี่ยนใช้ของแท้โอเค เดี๋ยว เราก็มาใส่ชามเนาะใส่ชามก็ง่ายๆ แค่ม้าเขาเหวี่ยงตรงก็จบละ แล้วก็ดูเนี้ย ดูนี้ก็ดูเนี่ยดูเอาเองแล้วกันว่าไหนของแท้อันไหนของเทียม จะไม่บอกนะว่าไหนของแท้แต่ถามอันไหนของเทียมเพราะว่ามันก็ใช้กันได้ ของแท้จะอยู่2อันของเทียมจะอยู่อันเดียวโอเคบอกแค่นี้แหละ แล้วตรงตัว C ก็ตรง mark แค่นั้นแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยว เรามาขึ้นเปิดล้อลอยให้ดูแค่นั้นแหละพอเป็นรถลูกค้าเราจะ test แบบจริงจังไม่ค่อยได้แค่ล้อลอยก็โอเคละไป โอเคไอ ชามเก๊อะชามเทียมอะมันทำให้องศาเนี้ยเสีย เนี่ยแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกรอบปลายเพราะเขาก็บิดไม่ค่อยถึงอยู่แล้ว เนี่ยมันจะแบบนูนๆแบบถ้ามือลูบมันก็จะรู้เลยว่าแบบมันมี2องศามันมีแบบ ยังไงมันไม่สลาฟลงมาแบบเป็นองศาไง ดูตรงเนี้ยอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเนี่ย มันทำให้องศาเสีย ของแต่งอะมันแบบเพี้ยนอะความเร็วมันก็จะเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปตามเนาะแต่ถ้าดีๆก็เปลี่ยนคู่เลยจะดีกว่าโอเคเดี๋ยว เราไปใส่กัน แล้วก็เสร็จละเรียบร้อย ลืมขาตั้ง แล้วก็เป็นรถแบบหมกๆชามไปเดียว อยู่142 143อ่ะมันจะเป็นรถแบบ มากล้องมา สไตล์แบบเนี้ย มันจะเป็นรถสไตล์แบบเนี้ย โอเคเป็นรถทัวริงคิวสูงนะ โอเคเดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาเดี๋ยวผมจัดให้